สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ อยู่กับผมรถไถโซนบ้านนอกอีกเช่นเคยครับผมนะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถลูกค้าที่ติดจองไว้นะครับนี่ครับมาในโทนสีน้ำเงินนี่ สีนี้สวยมากเลยนะครับเนี่ย เงินฟ้าฟ้า สวยงามตามท้องเรื่องครับผมเนี่ยครับ คันนี้ก็ลูกค้าติดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สำหรับรถอีแตน ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผม โอ้พวงมาลัยแน่นปึ๊กเลยนะพี่น้องนี่แน่นๆนี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ลูกค้าก็รอรับได้เลย สวยงาม อันนี้ก็ติดจองเป็นที่เรียบร้อยครับผม ชัดซี นี่ครับชัดซีสวยครับผมคันนี้ก็จะเป็นสเปคแต่นรุ่นใหญ่นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับนะครับ <laughs> นี่ โอ้เหยียบขี้โคลน นะครับสวยมากคันนี้ เป็นสเปคแตนรุ่นใหญ่ครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ นะครับ อันนี้ก็ติดจองครับเดี๋ยวคันหลังกำลังขึ้นโครงสร้างอยู่ครับผม กำลังทาสีชัดซีอยู่นะฮะ นี่ครับผม สวยงาม เนี่ย ท่านใดสนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้ครับผม คันนี้ก็ ติดมัดจำเรียบร้อย รอลูกค้ามารับรถนะครับ สวยมากมาในโทนสีน้ำเงิน นะครับ คันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับ คันสีแดง นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับบรรยากาศโดยรวม มาทรงนี้เลยนะครับสวยงาม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหญ่ใช่ไหมนี่ฮะ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
คันซีของอะไรนี่ ไหน มาแล้วครับนี่ครับ อันนี้คันซีของอะไรครับ
ไทเกอร์
ซีไทเกอร์คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ
ยังไม่มีครับ
นี่ครับคันนี้ก็จะเปิดอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าทำเสร็จนี่
ราคาหน้าร้าน รุ่นใหญ่ 68,000
นะครับ 68,000นะครับคันซีไทเกอร์เกียร์
เกียร์ยังไม่รู้เดี๋ยว
อ้าวเกียร์ยังไม่รู้
เดี๋ยว รอของมาส่ง
อันนี้ ขึ้นโครงสร้างประมาณกี่วันนี่
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์เสร็จครับผมท่านใดสนใจสอบถามได้ครับผมมาแล้วครับคันซีแบบ สวยๆเลยนะครับไม่มีตำหนิ เนี่ยครับ เพิ่งแต่ทาสีเสร็จนะ
สียังไม่แห้ง
สียังไม่แห้งนะ นี่ครับ มันสีสวย ฮะ คันมอไซค์ขายอีกแล้ว นี่ครับ นี่คันซีแบบเงาวับ นี่ครับ 68,000 บาท เป็นสเปคอีแตนรุ่นใหญ่นะครับ นี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับผม ท่านใดสนใจโทรสอบถามมาได้ครับผม อันนี้กำลังขึ้นโครงสร้างอยู่นะครับ 68,000 กันพีหน้าครับ สวัสดีครับ